สวัสดีครับวันนี้ก็จะมานี่ครับรีวิวตัวนี้นะครับเมาส์ไร้สายนะครับที่ประมูลได้จาก Chilindo นะครับ ประมูลมาได้ราคาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตอนนี้ประมูลกันอยู่ที่แปดสิบเอ็ดบาทไม่รู้ว่าจะไปลงที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่ดูเฉยๆนี่ครับแต่นี่ของจริงได้เลยนะครับ ของมาส่งแล้ว เราจะมาทดสอบกันเดี๋ยวผมจะถอดเมาส์ตัวเดิมออก นะครับแล้วก็มาลองดูกันครับ นี่นะครับ แกะกล่องออกมาครับ เมาส์นะครับเมาส์ ตัวเมาส์แล้วก็ ตัว ยู เอส บี นะครับ แกะไง นี่นะครับแกะด้านหลังออกมาด้านล่าง ก็จะเป็น ที่ใส่ถ่าน แต่เมาส์เขารูปร่างเรียวบางดีครับ ใส่ถ่านดูนะครับ ถ่านนี้เป็นขนาด เอ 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 นะครับสองก้อน ปุ๊บอ่าใส่ปุ๊บก็จะมีไฟเลยนะครับ ปุ๊บไหนอะเอาไฟหาย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเสียบกับคอมดู นี่นะครับผมเอาตัว ยู เอส บี ไปเสียบ เสียบเป็นนี่แทนอันนี้ผมเชื่อมมากับ เคสคอมแล้ว นะครับ ชึบ นี่ครับตอนนี้เมาส์ ไฟขึ้นแล้ว อ่าโอเคครับ นี่นะครับ นี่ครับมีไฟขึ้นมีไฟขึ้นครับ เดินได้ครับตอนนี้ที่หน้าจอก็ขยับได้ครับ เดี๋ยวซูมก่อนแน่ครับ โอเคนะครับใช้ได้ครับถือว่าลื่นไหลดีครับ ของอะไร เข้า Google นะครับเปิด ปิดไปก่อน ปุ๊บ โอเคนะครับถือว่าใช้ได้หมุนก็ลงโอเคครับ ถ้าลองห่างไกลๆดูก็ผมว่าก็น่าจะโอเคนะ เดี๋ยวลองห่างดูครับ นี่นะครับเมาส์อยู่นี่นะครับ ตัวสัญญาณจะเขิบไปข้างหลัง ก็อยู่ข้างหลังแล้วนะ ยังได้ครับ โอเคครับถือว่าโอเคนะครับ งานดีครับงานดี น่าจะโอเค โอเคครับคลิกขวาดิ ได้เรียบร้อยหมด โอเคนะครับ สวัสดีครับ